หัวนี้นะครับ มันล็อกอยู่กับตัวกล้องอย่างเดียวเลย ตัว product ของเราอย่างเดียว แล้วเราก็กดถ่ายภาพที่ได้เนี่ย มันเจ๋งมากน้อยแค่ไหน ไปดูเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมมีเทคนิคนะครับในการถ่ายวิดีโอ product นะครับ ให้ดูสวยงาม ให้ดูเป็นมือโปรมากขึ้นนะครับ ด้วยอุปกรณ์เสริมที่เราจะนำมาใช้กันในวันนี้นะครับ เอาตัวรางสไลด์มอเตอร์ไฟฟ้านะครับของ iFootage เนี่ยมาทำการถ่ายวิดีโอ product นะครับ ให้มันดูดี นอกจากที่เราจะถ่าย iFootage พวกนี้ไปใช้กับตัว Intro Product หรือว่าใส่ใน Insert เวลาเราพูดถึงตัว Product นั้นๆแล้วนะครับ เรายังสามารถที่จะตัดต่อให้เป็นคลิปสวยๆ แนะนำตัวสินค้าเพื่อไปโพสต์ลง Facebook ได้อีกต่อหนึ่งด้วยนะครับ ก็สามารถที่จะนำฟุตพวกนี้ที่เราถ่ายแบบ smooth สวยๆ แบบนี้นะครับ ไปใช้ได้กับหลากหลายงานมากเลยนะครับ แต่ว่าใช้เป็นแบบงานวิดีโอ Product นะครับ ก็วันนี้นะครับ อุปกรณ์ที่ผมจะใช้ในวันนี้ก็คือ หนึ่ง เลย ตัวพระเอกของเราก็คือตัวรางสไลด์ของ iFootage ตัวนี้เป็น Shark Slider Nano นะครับ ซึ่งไอตัวรางสไลด์ตัวนี้มันมีความเจ๋งอยู่ก็คือมันสามารถที่จะสไลด์ซ้ายขวาแล้วก็ล็อกตัววัตถุไว้ได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูรีวิวนะ สามารถที่จะย้อนกลับไปดูได้นะครับ อุปกรณ์ตัวต่อไปนะครับก็คือแสงสว่างนั่นเอง ตัวนี้ผมจะใช้เป็นตัวไฟ Nanlite Forza หกสิบ นะครับ แล้วก็ติดเข้ากับตัว softbox ที่เป็นแบบ strip นะครับ ตรงนี้จะเป็น strip หนึ่งร้อยสิบคูณสี่สิบห้า แสงมันจะได้ฉาบโดนตัว product ของเราแบบทั่วถึงนะครับ แล้วก็ผมใส่ตัว grid เข้าไปด้วย เพื่อไม่ให้แสงเนี่ยมันกระจายออกไปข้างนอกเยอะนะครับ ถ้าเกิดผมไม่ใส่ grid เนี่ยไอตัวฉากหลังของเราเนี่ยมันจะสว่างไปด้วย ผมอยากได้แนว dark dark มืดมืดแล้วเห็น rim light แค่ตรงขอบของตัว product นะครับ อุปกรณ์หลักๆที่ผมใช้ในวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัว product ที่ผมจะถ่ายก็เป็นตัว product เช่นกล้องนะครับ กล้องเลนส์อะไรต่างๆเนี่ยจะถ่ายเป็นแนวพวกนี้นะครับ แนวที่อยากได้ก็จะให้ดูดุดันดู dark หน่อยนะครับ เออ อีกอย่างหนึ่งนะครับในการใช้ การตั้งไฟแบบนี้ต้องใช้ตัวขา C stand นะครับ เราถึงจะตั้งไฟตัวนี้ได้นะ ตั้งเป็นมุม top แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเฟรมแรกนะครับ ผมจะใช้เป็นแนวแบบว่าสไลด์จากซ้ายไปขวาจากขวามาซ้ายนะครับ ก็ตัวนี้สามารถที่จะ mark จุดได้วิธีการ mark จุดครับแค่แค่ดึงรางสไลด์นะ เราก็กด เอฟ เอ็น ตรงที่ตัวรางสไลด์แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดใครอยากดูแบบการ mark จุดแบบละเอียดนะครับ ผมก็ทำวิธีการสอนไว้ให้ดูแล้วนะครับสำหรับตัวรางสไลด์ iFootage Shark Slider Nano ตัวนี้นะ ผมได้จุดที่หนึ่งเรียบร้อยครับ ผมจะสไลด์ไปจุดที่สอง ปึ๊บ ประมาณนี้ ครับ แล้วก็กด เอฟ เอ็น นะครับ ไอ้โหมดเนี้ยที่ผมจะใช้นะครับ ตัวกล้องผมจะปรับเป็นแบบ Manual Focus นะครับ ผมจะไม่ปล่อยให้มัน auto เพราะว่าถ้าเกิด auto เนี่ย เวลาสไลด์ไปทางด้านนู้นแล้วมันไม่เจอ product เนี่ย มันจะกระพือนะ โฟกัสมันพยายามจับนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็นแบบ Manual Focus ซะ นะครับ เราก็ทำการโฟกัสไว้ให้เรียบร้อยนะครับ เราได้เฟรมแรกแล้วนะครับ ผมจะใช้ระยะที่ สามสิบห้า ตัวกล้องตัวนี้ผมใช้เป็นตัว Pana จี เอส ไฟว์ นะครับ ติดเลนส์ สิบสอง สามสิบห้า เอฟ สองจุดแปด นะครับ มา ผมได้จุดที่สองเรียบร้อยนะครับ ผมกด Standby นะครับ ปุ๊บ เขาจะอยู่ในจุดเริ่มต้นแบบนี้ครับ แล้วก็ทำการเตรียม record นะครับ เดี๋ยวผมจะปิดไฟตรงนี้ก่อน เพราะว่าไฟตรงนี้มันทำให้ฉากหลังของเรานะครับ มันดูสว่างมากขึ้นนะครับ ผมอยากได้แนวแบบ dark ๆเลย อยากให้เห็นขอบของตัว product เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นผมจะปิดไฟพวกไฟหลักประมาณนี้นะครับ นะครับ นี่เวลาสไลด์มาเห็นไหมว่าเราจะเห็นตัวไฮไลท์ของตัวมุมกล้องนะครับ ตรงนี้จะไม่เปิดรายละเอียดทั้งหมด ค่อยๆเผยรายละเอียดของตัวกล้องไปเรื่อยๆนะ ถ้าใครจะใช้กับตัว product ต่างๆของเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ได้หมดเลยนะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นกล้องนะครับ พอเราได้เสร็จสับแล้วนะครับ มุมแรกที่เราถ่ายเนี่ยเราได้เรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราจะมาปรับเปลี่ยนตัว product นิดนึง โดยการที่ เราจะหันทางด้านข้างด้านหลังบ้างนะครับนี่แบบนี้ หันทางด้านหลังมาบ้างนะครับ แบบนี้ ตอนนี้นะครับเราก็ได้เฟรมแรกไปแล้วก็คือเฟรมที่สไลด์ซ้ายขวานะครับ คราวนี้เราจะมาปรับมุมมองให้เป็นแบบ move เข้าหาตัว Product นะครับ แบบนี้ผมก็ตั้งมุมตั้งองศาให้เรียบร้อยครับ คราวนี้นะครับมุมภาพที่เราจะอยากได้นะ เราจะใช้เป็นมุมแบบ move เข้าหาตัววัตถุ ในโหมดนี้ผมจะเปิดตัวกล้องให้เป็นแบบ Auto Focus นะครับ เพราะว่ามันจะ move เข้าหาเรื่อยๆ มันจะได้ทำการ Auto Focus เข้าไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นตัว Product ของเราเนี่ยจะชัดตั้งแต่เดินทางเข้าไปหาตัว Product นะครับ แล้วก็เดินทางออกจากตัว Product เนี่ย มันจะล็อกโฟกัสไว้ที่ตัว Product ของเราตลอดเลยนะครับ อันนี้ผมล็อกไว้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กด Mark จุดตัวรางสไลด์ของเราก่อน อ่า อันนี้คือจุดที่สองครับ เรียบร้อย ผมตั้งไว้ สิบ วินะครับ วิธีการใช้รางสไลด์เนี่ย เมื่อเพื่อนๆใช้เข้ามือแล้วนะครับ ไม่ยากเลย แล้วก็ปรับเปลี่ยนทิศทางของรางสไลด์ไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็กด Standby ปึ๊บ เราก็ล็อกตำแหน่งให้เรียบร้อยนะครับ ว่าเข้าไปสุดแล้วมันจะอยู่ระดับไหน ประมาณนี้นะครับ กดวนลูปแล้วก็กด Start เลย Record คาไว้ครับ ผมปิดไฟตรงนี้ก่อนนะขออนุญาตปิดไฟตรงนี้ก่อนนะครับ ภาพที่เราได้ครับ มันจะดูลึกลับน่าค้นหานิดนึงนะครับสำหรับมุมภาพที่ผมจะใช้ในวันนี้นะได้ด้านหน้าแล้วนะครับคราวนี้เราก็เปลี่ยนเป็นด้านหลังมุมเฉียงบ้างนะครับเฟรมละสองรอบนะครับเข้าออกเข้าออกนะ เผื่อไว้ครับอันนี้ผมเผื่อไว้ถ้าเกิดใครชัวร์ก็รอบเดียวก็ได้ ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับคราวนี้เราจะมามุมด้านบนกันบ้างนะครับ โอเค อันนี้ได้แล้วครับ อันนี้เราก็ได้ตัวฟุต move เข้าออกมาเรียบร้อยแล้วก็เปลี่ยนท่าทางของตัว Product นะครับมาหลากหลายท่านะครับเรียบร้อยแล้วนะและคราวนี้นะครับเราจะมาใช้ท่าไม้ตายทีเด็ดของตัวรางสไลด์ iFootage ตัวนี้ก็คือ dolly ซ้ายขวาด้วยแล้วก็ล็อกตำแหน่งของตัว Product ของเราไว้ด้วยนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วก็มาทำการ mark จุดหนึ่งจุดสองอย่างที่ผมบอกนะครับว่าไอ้ตัวเนี้ยเวลาสไลด์ dolly นะครับเราสามารถที่จะล็อกตำแหน่งตรงกลางไว้ได้นะครับแบบนี้อ่ะผมล็อกตำแหน่งตรงนี้ไว้แล้วใช้ระยะที่สามสิบห้ามิล เอฟ สองจุดแปด นะครับล็อกตำแหน่งไว้ตรงนี้แล้วก็กด เอฟ เอ็น อันนี้คือ mark จุดที่หนึ่งนะครับ mark จุดที่สองผมเลื่อนไปแล้วก็ผลักตัว หัวน้ำมันไปด้วยนะครับให้ล็อกตำแหน่งอยู่ที่ตัวกล้อง movement ที่ได้นะครับก็คือมันจะได้เรื่องของรายละเอียดจากขวาสุด นะครับแล้วก็ล็อกตำแหน่ง movement ไปทางซ้ายสุดแบบนี้นะครับเราก็จะเห็นตัว product ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับแต่ถ้าเกิดเป็น dolly ซ้ายขวาธรรมดาเหมือนรางสไลด์ทั่วไปเนี่ยเวลาเจอมุมนี้นะครับเราก็ต้องหมุนหัวน้ำมันเอาเองแล้วก็ทำการกด standby ครับเห็นไหม หัวนี้นะครับ มันล็อกอยู่กับตัวกล้องอย่างเดียวเลยตัว product ของเราอย่างเดียวแล้วเราก็กดถ่ายนะครับแบบนี้เรากด start ได้เลยนะครับ แบบนี้ นี่ มุมภาพที่ได้ เป็นไงอันนี้คือดูเป็นมือโปรมากๆเลยนะครับในการใช้รางสไลด์ให้มันล็อกตัววัตถุแล้วก็ dolly ไปด้วยล็อกตัววัตถุไปด้วยนะครับถือว่าเป็นอะไรที่โอเคมากเดี๋ยวผมปิดไฟหลักก่อนเพื่อให้ได้ตัว Product ตามคอนเซปต์ของเรานะครับ ก็จะเป็นคอนเซปต์ประมาณนี้นะที่ผมอยากได้ก็คือเป็นแนว dark dark แสงมืดๆนะครับผมก็จะ dolly ไปแล้วก็เปลี่ยนท่าทางของตัว Product เราแทนนะครับหรือว่าใครชอบเป็นแบบไฟ อาร์ จี บี ก็ได้นะครับเนี่ยเราสามารถที่จะเอาไฟ อาร์ จี บี นะครับมาวาดเวลาสไลด์นะครับเราก็วาดไปด้วย เราก็จะได้ movement แบบนี้นะครับดูไม่จืดไปใช่ไหมสำหรับคนที่อยากได้ ตัวแสงสีเพิ่มขึ้นนะครับเราก็ใช้ตัวไฟ Power Tube ทู หก ซี นี่แหละ ช่วยช่วยวาดนิดนึงนะครับ แบบนี้ก็ได้นะเนี่ยตัว PowerTube ทู หก ซี นะครับ มันสามารถที่จะใช้ได้ทั้งไฟ อาร์ จี บี ทั้งไฟเอฟเฟกต์แบบนี้นะครับ มันก็จะได้เรื่องของ อารมณ์ภาพที่เปลี่ยนไปทันทีเลยนะครับ แบบนี้ เรียบร้อยนะครับ อันนี้เราก็ถ่ายไปทั้งสไลด์ซ้ายขวา move เข้าออกนะครับ แล้วก็เป็นล็อกตำแหน่งเรียบร้อย แล้วคราวนี้นะครับ เราจะเอาฟุตที่ได้ทั้งหมดเนี่ยไปตัดต่อให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ ว่าภาพที่ได้เนี่ยมันเจ๋งมากน้อยแค่ไหน ไปดูเลยครับ
Alpha.
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการใช้รางสไลด์เนี่ยเพื่อถ่าย Product Video นะครับ ถือว่า smooth แล้วก็นิ่งมากๆเลยนะครับ แล้วก็ในคลิปหน้านะครับ เราจะเอารางสไลด์ตัวนี้ไปถ่าย Time Lapse ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่าการถ่าย Time Lapse ด้วยรางสไลด์เนี่ยมันน่าตื่นเต้นน่าตื่นตาขนาดไหน ติดตามชมกันในคลิปหน้าส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้วครับ สวัสดีครับ